นี่นะคะทุกคน ถ้าเกิดนอนอยู่แล้วเจอแมวทำแบบเนี้ย คาบไม้ตกแมวมาแบบเนี้ย ทุกคนจะทำยังไงคะ ดูนะไอความอยากเล่น ลงไปคาบไม้ตกแมวเน่ามา แล้วก็มาทำท่าอย่างเงี้ยให้แม่ใจอ่อน แล้วก็เคลียร์เคลียร์ เคลียร์ให้ดังกิ้งกิ้งกิ้ง แล้วก็มองมาที่แม่ เห็นใจหนูบ้าง หนูอยากเล่นไม้ตกแมว ดูทำท่า ดูทำท่า รู้มากนะ รู้ได้ไงว่าทำท่าอย่างนี้แล้วแม่จะใจอ่อน คิดว่าแม่จะใจอ่อนเหรอ ฮะ ทำตากระปิ๊บปิ๊บปิ๊บ <laughs> อันนี้คืออะไรเนี่ย ท่าอ่อยเหรอ ท่าตกทาสหรือว่าไง โอ้ยเล่นด้วยก็ได้มา